สวัสดีค่ะ มาค่ะ โอกาสเหมือนไอ_ติม ถ้าไม่กินก็ละลาย โอ้โห ดูดีมากเลยนะ <laughs> หลายคนน่าจะเคยได้ยินเนาะคำพูดนี้มาพอสมควรแหละ เพราะว่าอะไรป่ะ เออ สำหรับใครเนาะที่เคยได้ยินครั้งแรกเนาะไม่ไม่ไม่ต้องตกใจนะ โอกาสทำไมเอามาเปรียบเทียบกับไอศครีมนะ ไอศครีมเรารู้จักธรรมชาติของมันอยู่ ว่าถ้าวางทิ้งไว้หรือเอาออกมาจากช่องฟรีซ เอาออกมาจากตู้แช่มันก็จะละลายไป โอกาสดีๆในชีวิตของคนเราก็เหมือนกันนะ มันผ่านเข้ามาปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไม่เลือกที่จะคว้ามันไว้เนี่ย มันก็จะหายไปละลายไปเหมือนไอศครีมได้ ทำไมถึงครูพี่นีน่าถึงเอามาเรื่องมาใช้ว่า ไอศครีมกับ โอกาสอะไรมาเกี่ยวข้องกันเนี่ย ก็คือไม่ว่าวันนี้เนี่ยคุณจะได้รับโอกาสอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณไม่รีบคว้าไว้เนี่ย มันก็จะละลายหายไปเหมือนไอศครีมเนาะที่ที่เราจะเห็นว่ามันจะไม่สามารถอยู่ได้ใน สถานที่บางสถานที่ แต่ถ้าสมมติว่าเราฟรีซไว้ในช่องแข็งหรือว่าในตู้เก็บไอศครีมเนี่ย มันก็จะเก็บได้นานขึ้น เพราะฉะนั้นชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะ บางทีในการที่เราเลือกที่จะไขว่คว้าโอกาสหรือไม่เนี่ย ไม่มีใครสามารถที่จะ บอกคุณได้นะ นอกจากตัวคุณเอง วันนี้ ใครก็ตามนะที่ยังไม่รู้ว่าออนไลน์คืออะไร ทำไมจะต้องทำออนไลน์ จงรีบมันรีบเรียนรู้ศึกษาอย่างเร่งด่วนเลยนะ เพราะว่ามันจะเหมือนไอศครีมนะที่จะละลายไปโดยที่ วันนี้คุณอาจจะไม่ได้ลิ้มรสความหอมหวานความอร่อยอร่อยของมันได้ได้เลย เราจะเห็นเด็กๆชอบทานไอศครีมนะ เขาก็จะมีความสุขมากแค่ได้ยินเสียงผ่านมา เขาก็จะแบบว่าวิ่งมาด้วยความสุขแล้ว โอกาสในชีวิตของคนเราก็เหมือนกัน แต่บางครั้งเรามองว่าไม่ใช่โอกาส เพราะว่า เอ่อไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าบางทีบางคนอาจจะไม่อยากออกจากพื้นที่เดิมๆเนาะ เอาตรงๆเลยไม่อยากออกจากพื้นที่เดิมๆ แล้วก็รู้สึกว่าการที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก แล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะเป็นเรื่องที่เอ่อไม่ไม่คุ้นชินอะไรต่างๆนะ มันก็จะทำให้เราเสียโอกาสดีๆในชีวิตไป เพราะฉะนั้นวันนี้ครูพี่นีน่าบอกเลยนะ โอกาสดีๆในชีวิตเนี่ยมันจะผ่านเข้ามาในชีวิตคนเราไม่บ่อยครั้งนัก แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่เลือกที่จะไขว่คว้ามันไว้เนาะ มันก็จะหายไป โดยที่บางทีคุณอาจจะไม่ได้เริ่มต้นเลย วันนี้ ที่ครูพี่นีน่ามาพูดเนี่ยก็คือเรื่องของออนไลน์โปรเจกต์เนาะ ใครที่ยังไม่ได้เริ่มต้นรู้จักหรือทักเข้ามาใน inbox นะ มันก็จะเหมือนไอศครีมที่คุณไม่เคยได้ลองลิ้มลองเลย คุณไม่รู้ว่ารสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มยังไงอะไรแบบไหนนะ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่รู้คุณพาตัวเองเข้ามาเรียนเนาะ อย่างน้อยเนี่ยคุณก็ได้รู้แล้วว่า ออนไลน์โปรเจกต์ของครูพี่นีน่าเป็นยังไง แล้วก็ถ้าสมมติว่า อย่างเคสที่เราไม่ success เลยอย่างน้อยเราก็ได้รู้แหละว่า limit หรือความ ความรู้ความสามารถเราระดับไหนเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณประสบความสำเร็จสิ่งที่เกิดขึ้นเปลี่ยนแน่นอนชีวิตคุณเปลี่ยนในทุกมิติสบายๆตามสไตล์ของครูพี่นีน่าเลยก็คือมันเป็นเรื่องที่ถ้าเรียนรู้ไม่มีใครเลยที่ทำไม่ได้เพราะว่าถ้าตราบใดก็ตามนะ คุณ มี Facebook นะคุณมี Facebook คุณมี ไลน์ นะคุณสามารถเลื่อนฟีด Facebook ได้แล้วก็สามารถที่จะ ทำ กิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ในในโทรศัพท์ได้แสดงว่าคุณสามารถที่จะ ทำออนไลน์ได้นะเพราะการทำออนไลน์ก็คือการเลือกเลือกที่จะ มีตัวตนนะมีตัวตนในโลกออนไลน์แล้วก็ที่สำคัญคือคุณอาจจะ ยังไม่คุ้นชินคุณก็มีทีมแอดมินของครูพี่นะคอยช่วยประกบเนาะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ยังไม่รู้ว่าออนไลน์โปรเจกต์เป็นยังไงนะคุณโหลดโปรแกรม Zoom นะแล้วก็เข้ามาช็อปในเพจของครูพี่นีน่านะแล้วก็ตามไปในไปดูในคลิปต่างๆแล้วคุณจะได้รู้ว่าอย่างแรกเลยเนี่ยชีวิตคุณเปลี่ยนเปลี่ยนแน่นอนในทุกมิติอย่างน้อยนะวิธีคิดคุณเปลี่ยนสถานการณ์ในบ้านดีขึ้นแน่นอนใน ยุค โควิดแบบนี้เราอยู่บ้านกันมากขึ้นเนาะสิ่งหนึ่งเราก็คงจะต้องหากิจกรรมหรือหาวิธีการที่จะทำให้อยู่ในบ้านอย่างมีความสุขโดยที่ทุกคนแฮปปี้เนาะวันนี้ใครก็เอ่อใครที่อยากจะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปทุกมิตินะตามเพจของครูพี่นีน่าไว้นะแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลนะถ้าไม่รู้จะเริ่มต้นที่ตรงไหนเริ่มต้นที่เพจครูพี่นีน่าเลยนะแล้วคุณก็จะรู้ว่าการจอยโปรเจกต์ออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยากและที่สำคัญ วันนี้ ใครสนใจนะก็ทดลองนะทดลองลงแพ็กเกจตาม ความต้องการของคุณเลยคุณจะมีทีมแอดมินทีม back office คอยช่วยเหลือเนาะซึ่ง คุณไม่ได้เดินคนเดียวนะโอกาสดีๆแบบนี้ถ้าวันนี้คุณปล่อยมันหลุดมือไปเนาะมันก็จะเหมือนไอศครีมที่เอาออกมาจากตู้เย็นละแล้วคุณไม่ได้รับไม่ได้รับประทานมันเนาะมันก็จะเหมือนกับ ไอติมที่ละลายทิ้งไปเฉยๆคุณไม่ได้มีโอกาสลิ้มรสความหอมหวานของมันเลยนะคะวันนี้ฝากเป็นกำลังใจทุกท่านนะที่กำลังเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างเนาะอยากจะจอยโปรเจกต์ก็ทักใน inbox เข้ามาเนาะเดี๋ยวทีมแอดมินของครูพี่น่าพาเข้าเรียนห้องเรียน Facebook กลุ่มปิดแล้วก็ใครที่สนใจจอยออนไลน์โปรเจกต์ก็ทักเข้ามาใน inbox เนาะ แล้วเดี๋ยวก็ step ต่อไปก็เข้าเรียนในห้องเรียนต่างๆของครูพี่นีน่านะคะเจอกันในคลิปหน้านะคะโอเคเชื่อว่าทุกคนคงจะได้คว้าโอกาสดีๆเนาะเหมือนไอศครีมที่มันหอมหวานและอร่อยมากๆวันนี้ใครไม่รู้จักออนไลน์ คุณต้องรีบทำความเข้าใจแล้วทำความรู้จักมันได้แล้วค่ะง่ายสุดเข้ามา เพจ Facebook ของครูพี่นีน่านะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย